โอ้ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เบิ่งอันนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ดอกไม้ ต้นไม้เหลืองเมิด มื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้แดดออก แต่ก็ลม ลม มึงดู เหลืองแดง เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว สวยสวย แบบใบไม้มันเปลี่ยนสี ใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วง เห็นบ่ กวาง กวาง กวางมากินหญ้า มันกำลังแล่นหนีค่ะ และ โอ้ วันนี้โชคดีเว้ย เห็นกวางห้าตัวแล่นเข้าป่าแล้ว หยุด หยุดเบิ่งแล้ว มันเห็น เมื่อกี้เห็นถ่ายรูป อ๋อ แล่นไป นี่ สวยสวย เหลืองอร่าม ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ใบไม้เป็นสี เข้าฤดูหนาวแล้ว ไหม อันนี้ ทางรถไฟไปเยตบอยนะ ลอดข้ามใต้สะพานไปเยตบอย แล่นหนีมา จ้า สวัสดีค่ะ หน้าหนาวแล้วเด้อ เบิ่งเด้อ ดอกต้นไม้เหลืองหมดแล้ว แต่มื้อนี้แดดออก โอ้ยโอ้ย ขนาดแดดออกก็ยังหนาวเด้เนี่ย 5 องศา ไปใส่เสื้อกันหนาวยัง พุ้น ดอกต้นไม้เหลืองเบิดแล้ว อีกไม่นาน ก็จะหนาวแล้ว หิมะก็จะตกแล้ว ลมวีวีละเด้อ